สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูแหม่มจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ใช้หนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูบทที่หนึ่งกันนะคะ บทที่หนึ่งใบโบก ใบบัวอ่านตามครูแหม่มนะคะ บทที่หนึ่งใบโบก ใบบัว เปิดหน้าต่อไปค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง อ่านตามนะคะ รู้จักคำนำเรื่องอ่ามาฝึกอ่านคำแรกกันนะคะ ทุกคำนะคะนักเรียนจะต้องสะกดก่อนเนาะอ่าตออา ตา งออา งา ขออา ขา หออู หู หออางอ หาง งออัวงอ งวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไมไม้เอก ไม่ ทีนี้ลองอ่านแบบไม่สะกดนะคะ ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบบัว มา มี ดู ไม่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบบัว มา มี ดู ไม่ อ่า เก่งมากๆค่ะ มาดูหน้าต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ใบโบก ใบบัว สะกดก่อนหนึ่งครั้งนะคะ มออามา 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 ดออูดู มาดู มออามา ดออูดู มาดู บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออามา ดออูดู มาดู บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ทีนี้ลองอ่านแบบไม่สะกดนะคะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว อีกครั้งหนึ่งค่ะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว เก่งมากๆค่ะนักเรียนปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ หน้าต่อไปเนาะ ทีนี้ลองอ่านแบบไม่สะกดดูนะคะ อ่ะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา อ่า เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมช้างใบบัวถึงไม่มีงา รู้ไหมเอ่ย เพราะว่า เพราะว่าใบบัวเนี่ยเป็นช้างตัวเมียนะคะ หรือถ้าเรียกง่ายก็คือช้างตัวเมียที่แปลว่าผู้หญิงอ่ะ อ่า ไม่มีงานะคะ หน้าต่อไปค่ะ อ่านตามครูแหม่มนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่า หน้านี้นะคะ เราก็จะมาฝึกการอ่านพยัญชนะนะคะ เราจะไม่อ่านว่ากอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายแล้วนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเฉพาะตัวพยัญชนะเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น กอไก่ตรงเนี้ย ปกติเราจะอ่านว่ากอไก่ใช่ไหมคะ แต่ต่อไปต้องฝึกอ่าน กออ่านว่ากอ อ่า ดูนะคะ กออ่านว่ากอ จออ่านว่าจอ ดออ่านว่าดอ ตออ่านว่าตอ บออ่านว่าบอ ปออ่านว่าปอ ออ่านว่าอ ขออ่านว่าขอ หออ่านว่าหอ งออ่านว่างอ มออ่านว่ามอ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก จ ด ต บ ป อ ข หอ งอ มอ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านสระ อันนี้สระอะไรเอ่ย สระอา อ่านว่าอา ต่อไปค่ะ สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อา อี อู สระสามตัวนี้เนี่ยเป็นสระเสียงยาวทั้งสามตัวนะคะ สระอาอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะเด็กๆ อยู่ข้างหลังของพยัญชนะนะคะ อ่า ต่อไปสระอีอยู่ข้างบนของพยัญชนะ และสระอูอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการฝึกอ่านแจกลูกนะคะ จะมีพยัญชนะตรงกลางเป็นสระและเป็นคำอ่านให้เรานะคะ อ่านแจกลูกพร้อมกันค่ะ กออากา จออาจา ดออาดา ตออาตา บออาบา ปออา ปา ออา อา คำนี้อ่านว่า กา กาที่เป็นนกนกอีกาใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า กา ที่เป็นกาน้ำ ตา ที่เป็นตาของเราเนี่ยนะคะ เนี่ยตาเป็นอวัยวะของร่างกาย คำนี้อ่านว่า ตา ที่เป็นพ่อของพ่อเรานะคะ เรียกว่าตา คำนี้อ่านว่า ปา และคำสุดท้ายอ่านว่า อา อีกครั้งหนึ่งนะคะ กา กา ตา ตา ปา อา เวลาที่เราออกเสียงหรืออ่านหนังสือนะคะ พยายามออกเสียงให้เสียงดังฟังชัด และชี้ทุกคำที่เวลาเด็กๆอ่านนะคะ ชี้เพราะว่าเพราะว่าทำไมรู้ไหมเอ่ย เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะได้จำได้ว่าอ่ะคำว่ากาเนี่ยเขียนแบบนี้นะ มีกอไก่สระอา คำว่าปลาเนี่ยเขียนแบบนี้นะ มีปอปลาสระอานะคะอ่ะหน้าต่อไปค่ะ อ่านสะกดคำ คำแรกคุณครูให้คำว่า ตา พยัญชนะคือ ตอเต่าสระอา ตออาตา งา พยัญชนะคืององู สระอา งออางา คำว่ามา พยัญชนะ มอม้า สระอา มออามา คำว่าขา พยัญชนะ ขอไข่ สระอา ขออา ขา คำว่ามี พยัญชนะ มอม้า สระอี มออี มี คำว่าดู พยัญชนะ ดอเด็ก สระอู ดออู ดู คำว่า หู พยัญชนะ หอหีบ สระอู หอ อู หู อ่ะ ลองอ่านแบบไม่สะกดนะคะ ตา งา มา ขา มี ดู หู อ่ะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่าน ลองอ่านแบบไม่สะกดเนาะ มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไป อ่านคล่องร้องเล่น อ่ะ เดี๋ยวพาอ่านก่อนเนาะ ยาโอกอ โยก มออา มา โยกมา ยาโอกอโยก ปอไอไป โยกไป โยกมาโยกไป ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป เก่งมากค่ะ ไหนลองอ่านให้คุณครูฟังครั้งหนึ่งสิคะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะ อ่า อันนี้ก็เป็นกิจกรรมชวนทำชวนคิดนะคะ ก็จะให้เด็กๆฝึกอ่าน ฝึกร้องเพลงนะคะ ซึ่งเพลงที่คุณครูให้ก็คือเพลงช้าง ใครร้องเพลงช้างเป็นบ้างเอ่ย เชื่อว่าตอนอยู่อนุบาลเนี่ยเด็กๆน่าจะร้องเป็นแล้วเนาะ แล้วก็เต้นเป็นแล้วด้วย อ่ะ ร้องพร้อมกันเนาะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อีกรอบหนึ่ง ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ถ้าเรียนในห้องน่าจะสนุกมากๆเลยนะคะ เด็กๆได้เต้นด้วย แต่ไม่เป็นไรเราก็ฝึกอ่านฝึกร้องอยู่ที่บ้านเนาะ อ่า อันนี้ก็บทที่หนึ่งจบละ เดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่สองในวันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูแหม่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ